เอาแหละเพื่อนเตรียมให้เนาะคนกล้วยป่านะปลาเครื่องปลาปลาแม่นั่บ่ไม่ปลาแม่นั่ซองเขาที่อันนี้นี่เป็นปลาปลาธรรมดาจะเป็นปลาเครื่องปลาเครื่องรถสองล้อเว้ยเนี่ยวูบมันห้อนไหมทุกคนเหี่ยวคิงใช่ไหมนี่จะได้แบบลุงอ้อน สบายดีตอนสะเศ้าเนาะสองโตโตจริงจันคลิปนี้พี่ีนี้พาทุกคนเดินทางแล้วเนะาะมหาน้องหับอยู่สีวังเมียงอีกแล้วตอนนี้อยู่ทางด่วนโอ้โหเห็นบรรยากาศา้เนอกภูเขาเรียบสวยข้างทางเลยว่ะเออถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิกันนีนะเราติดตามว่าสิพาไปไซแดเนาะ อยู่วงเวียงอีกแล้วแต่ว่าน่าจะวงเป็น er, บอลเก่าเด้อแต่ักแบบใหม่บอลใหม่เรื่อยๆเนาะพักๆพักอยู่สถานที่ใหม่เนาะแล้วก็บอลที่เชื่อไปนี่ก็เป็นโองแฮมติดเข็มซองเป็นน้องสายโตมันเป็นเจ้าของแฮมเลยเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันจงไหนเนาะตอนนี้กำลังเดินทางว่ายพาเข้าอุโมองค์อีกแล้วอุโมองค์มีสภาพลาวจีนซื้อซื้อเนาะซื้ออ,อุโมงค์ ไฟกับประต้คือเขาตัดสายไฟบ่นเลื่มือแผนต้บ่นตึ๊ดตึ๊ดยังมีหมอกด้วยหมอกมันมีอะสบายดีแล้วสบายยังเป็นเรงการนี่มาหลายคนนี่กับน้องสายเคเยดีสบายดีแล้วก็เอดี่ปักชันพร้อมวันนี้มาสามสี่คนมาบุกวงเวียง ฮะห้าสิบ as, ปดเซนนี่กินลาบกินก้อยก้อยกุก้อยป่าซอกหานแส็บอยู่ในเมืองบางเวียงให้นลทุกคนเนาะลาบป่าก้อยป่าบ่อต้มป่าเพราะแถวนี้มันพวกป่าน้ำโองป่าธรรมชาติหลายเนาะลองสายคิงเพิ่นมาถ่ายอยู่พี่ละเดี๋ยวอีกทีมนั้น huh. อีกหลายคนเนาะทุกคนเนาะสี Theory. พาอันนี้รอบนี้ตั้งมาถ่ายคลิปโดยเฉพาะด้วยทุกคนนะพาเที่ยวพารีวิวห้านอาหารพร้อมเนาะไปอยู่ใกล้ๆมโมกอะมาลีนน้ำกันได้เ้อะ เดี๋ยวเบิ้งห,งหงนักเบิ้งสองขานก่อนโอเคแล้วเนาะวันนี้พามาฮอดแล้วกันมากินนะ่อนกินลาบลาบป่ากล้วยป่าหรือว่าต้มป่านั่นเองเนาะแต่เชื่อมานี่จะไปกินลาบซีนลาบซีนงวนัวบดแห่งเพียไปหลายรอบแล้วเนาะวันนี้มากินมากินป่านี่นีฮะท่านไอเฮียไอเฮียเนาะท่านไอเฮียงานตามสร้างใกล้ๆกับโทรคกุมบัดเซ็นท่านดังเลยเนาะไปไปเบิ้งกัน ทานแคมทางใหญ่เลยเนาะนี่โอ้ได้เมนูเพิ่นเมนูเมนมนูาเบิ่งนอ๋อเพิ่นาะอหักคือสบายดีสบายดีแล้วสบายดีใช่โอ้ฮู้น้ําฮู้น้ําโอ้โดยโดยขอแใจหลายเด้อมื้อนี้มาซิมขอซิมอาหารหั่นเนี่ยก็อหเนาะผู้ใดเสื้ออ้ายละ เต๋อทุพอโอ้ตัวตำรับเนาะขายลักลักไม่อย่างนั้นนี่ดูนีลักลักได้ขายดีเป็นลาบปลาก้อยปลาปอเกือบทุกอย่างครับนี่อย่างในนี่อย่างในเมนูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นแนะนำให้เนาะเอาเป็นข้าวจานเดียวก็มีเนาะข้าวจานเดียวหรือว่าเป็นมีเป็นเฟอร์มีบ้างเนาะเป็นกะเพราเป็นอาหารจานเดียวก็จัด ชุ่หลายก็แม่นกะเพ้าออมอีตรงนี้อ๋อกะเพ้าอาหารจานเดียวเนาะไหมไม่ละลาบแกงนี่วะเนาะลาบก็แกงนี่จะก้อยปลาเรามีแต่ก้อยปลาแกงปลาเออตอนนี้แบบนี้จะมีแต่ปลายงเดียวเนาะเห็ดสดๆอยู่นี่เลยบ่เห็ดอยู่นี่เลยบ่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวทางในว่าที่ไหนนะโอ้มีสองครัวอันนี้ครัวคนเห็ดโซ่เห็ดเข่าน่าจะเห็ดเข่าไหมนบ่ไม่ละตรงนี้พัดเข่าพัดอย่างเนาะเ็็ดปาเเน่ผือดเปิดดูแล้วบ่หา่นี โดนเราตั้งแต่ตอนทำอิดทองอมงี้มเลยทำอิดทอ,อ,อ, <c oughs> อ,นะองเงีลยนักท่องเที่ยวหายไปไลายไปที่ไหนได้ขายดีย่บอเดี๋ยวนี้ยื่บอเน่ยหนักแต่หนักของเที่ยวสลายแค่มาจากพยุทธน้ำบาดาลโอ้ขายให้คนน้ำเมืองออนะเทากี่เงินเนาะตอนนี้ตอนเสาร์เส้าอยู่ไงยังยังบอบีลูกค้าอะไรไปไหนเะนาะมีพวกมีมีขวามียังง อยากไก่เคยเนี่ยก็ว่ากันไปเนาะเอาอันนั้นเนาะมีมีก้อยป่าเนาะปลาอย่างปลาเป็นปลาเครืองปลาเครืองแกงปลาก็เป็นปลาเครืองเอาก้อยปลาแกงปลาแล้วก็มีปิ้งบ่ปิ้งปิ้งปะมีมีก้อยปลาแกงปลาแล้วก็เอาอย่างอีกที่ว่ากระเจ้าสร้างกินเป็นคู่กันก้อยแกงทอดบ่ทอดเออทอดก็ได้ก้อยปลาแกงปลาทอดปลาแล้วก็ข้าวข้าเหนียวข้าวเหนียวแล้วเดี๋ยวดียอ่าไปเสร็จเลย เมอเฟอเนาะขายเฟอพร้อมน้ำซุปมอน้ำซุปเดียวกันอ๋อเห็ดโซย่นเลยขัวนะวันนี้เพ่อนโก็ได้ขายแน่น้ะต้องให้ลูกค้าเห็นด้วยเนาะต้องให้ลูกค้าเห็นเดินไเดิกเินเฟอมาเมย์ยงได้หันอันอเหี้ยอเหียหืมแซ่แอยู่ได้ยู่ใกล้ครับ สูตรบริการลูกค้าของเราทุลคมแล้วใกล้ตลาดมืดห้อมตลาดมืดตัวที่สองนะตัวนี้จะติดกับห้อมตลาดมืดตัวที่สองเลยนะหน้าสโมสรเมืองวังเวียงเนาะอ่ะสบายดีเอาละเพื่อนเตรียมให้เนาะคนก้อยป,นะป่าเนาะปลาเครื่องปลาปลาไม่น้ำบ่าไม่ปลาไม่น้ำซองเฮาตี้อันนี้นี่นนเ,เป็นปลาปลาธรรมชาติเป็นปลาเครื่องปลาเครื่อง โอ้เป็นปลาเคขื่อนเนาะบนปลาเลี้ยงปกติอันนี้ปลาน้ำซอลมันบ่มีปลาพวกปลาเคขื่อนปลาอย่างไรแบบนี้เนาะจะมันจะเป็นปลาธรรมชาติาโอ้ย้อยร้อยปลาเคขื่อนแต่ว่าเป็นปลาธรรมชาติปลาเคขื่อนใครอยากมาลองชิมน้ำตัวโตก็ได้เนาะมีนี่มีขาหมูแบบแซ่บแท้เข้าขาหมูไหมบ้างไม่บ้างแต่กินหอมขึ้นเลย งานเขามากเงี่ยวเข่าเลยคนนี้จานจานนึงเท่าไรนี่ฮะจานนึงหกสิบพันเรากะประมาณอยู่ร้อยร้อยห้าหกสิบบาทนี่แล้วร้อยห้าหกสิบบาทแต่ว่าได้หลายด้วยนี่ได้หลายพิเศษในทั้งโตโตนครับพิเศษโอ้พอนี่พิเศษให้รบพอดปกติเท่านี้บ่รับลดนิดน้อยหนึ่งแต่พิเศษโอ้ไม่นี่เพิ่มพิเศษให้แต่ว่าปกติลดให้ลดนิดน้อยหนึ่งคนนี้เออลดหมดลายลดหมหลายเนาะ เออา้ๆขอบใจหลายๆเดี๋ยวมาลองซิมเบิ่ดกันเนาะตัวโตก็ยังบ่เคยมากินนั่นหั่นลาบหั่นก้ออยู่ทางอ่าเมืองวังเวียงจ้าคือมื้อนี้มาคิดยากอบางอันก็ได้ได้โเียนมานําโตอยู่อเจ้าเจ้าขอบใจขอบใจหลายทาง้านเพิ่นก็ติดตามโตอยู่เนาะ้องจ๋าน้อยพร้อมด๋าน้อยพร้อมโอ้ขอบใจหลายๆาน้อยน้องอยากเตาะลูกสาวจิวเวลรี่จิวเวลรี่วีมนุษย์อ้วน ซเพื่นโอ้น่ากินเนาะไปเสร็จเลยเมื่อกี้ตุ๊ตโตสั่งทอดปลาไปน้องเพื่อนว่าอ่าเอาเมนูใหม่ซะช่ไหมใช่เอาเป็นแบบแปลกแปลกได้ประมาณนี้ที่ว่าเพือนอยากนะ้ำสนอเนาะเป็นปลาปลาผัดขิงปกติจะได้ยินแต่ไก่ผัดขิงเนาะรอบนี้จะเป็นปลาผัดขิงอืมแปลกหรือหอมเยอะนั่นปลาผัดขิงอ่อ,อนเนาะนี่ขิงอ่อ,อนกับปลาปลาเคืองมาเนาะ หอมนี่นอย่าร้อนร้อนต้มร้อนอย่างนั้นข่ากับเค็มเร็วเลยวันนี้ขิงพาซิมขิงพาซิมเนาะมาลองชิมกันเลยเนาะอาหารม่วงเบียงเป็นปลาแต่ว่าเป็นปลานะปลาเครื่องมาท่านโว้ยข้าวเส้าอะไรข้าวมุกเป็นจานงามห้องนี่มาเอาเหนียวกินกับข้าวปลาลาบปลาเนาะมาเสิรเข้าไปกินเนาะ โต๊ะๆขอซิมก็ต้องเอาเอาอันนั้นเลยแบบเมนูลักหรือว่าเมนูอะนะอย่าเพิ่นได้ขายดีต้องซิมเนาะองเงินบอลนดนึงเงินีอลนิดนึงแบบนี้โอ้ยคงจะตอนปลาเนี่ยตอนแบบไงเลยวันนี้เอาผักเลยจะหนห่อยเนาะปลาไหลกับผักเลยนปลาไหลกับผักอืมควายควายเผือกเงาสุ่มหนึ่งสุ่มหนึ่น,น้อย ครับเล็กเข้าไปแเรื่อยอวอลนัทเนื้อเยื่อเนื้อเป็นไรไหมหน่อยอืมมุ่งลองไยเด้อใครมาเพชรเขาต้องเขาต้องครับเอาหมักเลยได้เลยแช็แล้วปลาสดปลาสุดก็เขาจะออกหวานๆเยหน่อยเนาะหวานๆเนื้อแน่นๆมันเลยมันปลา อันนี้ขัดหมดก็ยัม่หมดป่ากจริงนี่น่าจะกินกับข้าวเจ้านะคิดวาเลยเดี๋ยวเขาต้องข้าวเหนียวเลยใช่ไเบิ้ลสองรถเฮ้ยเนี่ยว่ามันห้อนไหมทุกคนเดี๋ยวคิงใช่ไหมนี่จะได้บำรุง หอมหอมกิงคนกิงคนเยัหอมกลิ่นหอมปกติเขาจะเอาไก่เอาหมูเนาะพัดขิงยังม่เล่นพิเศษเมนูคนตตาพัดขิงน้ำหนักรับเรื่องนันช่วยไหมนี่อันนี้น้ำสสมตสมเสียต้มสมน้ขับเปลี่ยนเอาชิ้นกัน ม้เบิ่อลนี้ตอนตอนไหนแซ่บตอนเป็นตอนดุเลยมาจรินขับไปหน่อยดูมีหนักมากเลยอันนี้ปกติมัน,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 นเ,นนเป็นจอมไอ้กินเลย <c oughs> ได้ดิแล้วมันจอมตุ๊กตุ๊ออกกินตั้งแต่ตนนั้นไม่ได้เกรงใจห่ากเลยร้องมือร้องมือสุกนะแซ่บแน่นอนเบอร์สี่ของพวกเนาะแต่ว่ามืออยากสัน่นยังไงเข้าเข้า นูนวะชุบมๆจังเอยนะโอ้เสดายเสีดสีด้ยเดียวว่ามือให้ท่านเด็ดท่านดีครับอีกท่านหนึ่งเนาะบูทีแต่การของเมืองบางเลียงน้าสมสรเมืองบางเลียงนาสมสรเลยก็แถวห้องตลาดตลาดมืองงเรียงเมืองมาลงขึ้น เนี่ยมันดีนมหนังตุ๊บตุ๊บ,บ,บห่อนๆใหม่ๆแซ่บสุกับเค็มคนเนาะงาำสุปเคข็มนคนต้องพูดออเลยใช่ <laughs> ร่วงคอเลยม่แห้งได้ดีนะนอนทุนเดี๋วเริ่อเลยนะครับของเด็ดอ่าทางเมืองบางเใหญ่เลยนักรตหลักหลายเลยเต็มจานเลยเขาทองเ้าท้องแล้วก็ขาดผิวปบผักกับราบนะเดี๋วเรื่อ ม้วนขนาดเนี้ยครันเดี๋ยวขอนเนี่ยตั้งกล้องจริงขนลายคนมากเป็นสามคนเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมาแต่ไม่เดี๋ยวตั้งกล้องเป็มามาวันนี้เอาแะไได้เมื่อกี้ซิมให้เบอร์ซื้อได้เมื่อกี้ได้ตากไก่นี่ไปนี่นี่นี่ครูหูมันน้ำละ ตรงนี้สะดวกสบายด้วยไงเอรี่ปรับชั้นมาพาทัวร์หมดทัวร์ทุ๊กแขกเพราะว่าเอนี่นี่เป็นออเเป็นคนที่ว่าแบบเดินทางดูว่าเหตุวิ่งเกี่ยวกับอาหารไฟแนนซ์มาก่อนเนาะแม้ว่าจะไฟแนนซ์มาก่อนทั่วประเทศนะไปมาหมดแขกแล้วเกือบลูกแขกเก<ๆ>ือบลูกแขกแล้วกันซีนสุดทาง โอ้ส้ดวนเลยแบบนี้เากิงว่ามาเก็งว่าเมอนเราเ้ยคักเราไปสบายเลยเนาะไปเที่ยวทันทีนั้นส่วไหนอไดโอไดอไาเยอะเขาดเยเฝ้ารีเขาแล้วไปเกันมาเดี๋ยวนีน้าเดไปเที่ยวทานนันตักเนืนาะแม่เลุ้มๆกันมาทำท้าังได้ไหลได้ไหลนั่นเลยไหล หลายทั้งไปเนาะตอนนี้เขาจะเ่องเวียงงเวียงเนาไปบุ้เมือไปมือกลับนะเมียปาเมือเดยบกุมงเมีปกเอาไมไปเาไมสามเมื่อสมมือผมเมื่อต่ายหาอยเอาไม้ไม่เอา้าหารอสามมื่อเลยปสามมือเอม่าเอข้าวก็ใชไหมก็ถ้าก็ถบาตวจจัดดีเนาะ

เราจับจ so ูดมาแบบมะเลร็งมะเอียวธรรมดาเนาะก็เลยมาตั้งแต่มาถ่ายคลิปเดี๋ยวเราไม่มาตั้งแต่มาถ่ายคลิปแล้วก็มารีวิวห้างอาหารหลายหล้างเนี่ยแล้วก็ท้ายกินแคมทำซองเพิ่มเราจะไปจัดเมนูก่อนเลยแถมน้ำซองแบบน้ำเยินเย็นเลยส่วนตัวส่วนตัวเลยแบบซีซีไฮเวทไฮเวทแล้วไอ้น้อ่เงียนเรียบตอนทำไอ้น้องเงียนเขาจ่ายเงินนวดรวมกันเมื่อคืนนี้แยมฮาเลย จับจับจุดรวมกันที่กีบโมงจัดเครื่องห้าจะที่กีบโมงครับขาขัขรอบแรวนี่มาบุรับุรับุรีกลินน้ําขังรอบแ้กนี่เนาะมันก็ว่าเอาไม้ซะกับมีดมีดรงกันว่าจะพยายามเจาะก้อนมีดก็จะพยายามไปหันก้อนไปเองเบี้ยงง่าย นั่งลมกันลมไปลมมาก็เขาให้เจาตู้พ่อยจ้าต้นำมาเสมอเือนกันเอิ้นไอ้เอิน้เอิ้นน้ำดวยไอัเดี้เดี๋ยวตอื่นจะดึกจะเศร้าไอ้เดี๋ยวลุกไอเรียบร้อยวามรักกับามทันตะกองกันเลยป้าติดตามงานขึ้นเนาะแต่ว่าสมยที่โตไปจะเป็นสมพุคนมเนี่ย thêm mời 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 nó một mời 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 Mà mời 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 hết จดดีนะครับม่ามีไข่เนี่ยเม่เห็นมอเห็นไิอาจารย์สิงห์ิิอาจารย์สิงห์มีมุกใหม่มาตเลยนมับนมับปากนกามันกมือเนาะม่ึงนี่มีเ็ดหอมันนี่ ส่ห้อมันได้เลยี่เลยิเนาะตัวนี้จ่ายเงินหกส0บพันคือก็แลหกสามบได้หกสิบบาทได้รลวนีเนี่ยวเลยเนาะดถาียบเนี่ประมาณห้าร้อาสิบพันประมาณ50หรกว่าบาทประมาณยี่บย่ย่บาทพัดพัดทิ้งหนาอยเนาะพัดทิ้งปลาพัดทิ้งปลาพัดทิ้ง กีนโมงเรื่องแมนกระหักกรอโลัน่งกับขาเจ้าทักมาเนี่แนเเข้าวเจ้าเป็นอาไปดีข้เราของห้างตลาดทำเรื่อยทำเรื่อยทำเรื่อยทำเรื่ยทำ่มนท่มีทั้งเขจะเป็นแบบุที่ครอบครัวแบบนี้ทาเป <c oughs> ็นแบบูจท <bik in. S 2> ีครอบครัวแบบต้นต้นต้นสังเวียนเนี่ยแมนดูโหที่ว่าเป็นอาญาเหตดมาตั้งแต่ เปิดเม right right? ืองเวียงเนะอาจจะเป็นหลายปีเกิดเลยรึป่าเป็นเมือง่องเที่ยวนะแบนท่องเทียวเสื่อมอดที่จริงหาหางยุนยงแบบจะเปลี่ยนแบบทาไหนที่่าเกาแกนเมันรุ่งุดทอดมาแล้วเดี๋ยวีจะม่คอยเห็นก้นขน้นล่าง้นแกงกันเนาะรุ่งจุดถึงทอดไปล้วสำหรับตัวโตไปมาเนาะอีกไม่ยอม

ครับในโเหลียวมีเบียร์ตีจริงหลายแล้วพวกยพวกอนตกนันบ่เนะางอ่างอางน้ําอางน้ําอ่าง้วยน้ําไหลว่าหลายคนก็สิไปบ่ได้เลยเนาะแลงบ่ใหม่ๆนี้บ่เดี๋ยวยังบ่เห็นนะครับเพราะว่ามันเือมชวมันโควิดนีเนาะ ผู้ใดกบกาลงทืนผู้ยดตับก้าก่อสร้างอย่างเ่นเรือื้อลงทืนไปนักท่องเที่ยวจะสีมาทั้งหนนีได้นักท่องเที่ยวภายในประเทศนี่กันถได้ยุ่งต็มันกันก็เต็มที่เนาะอยอืมอบามันนบาม่สานพัก โอ้ยเยมนดมดปดดมดโอ้ยเห็ไรสามคนสามคนนี่กลิ่นที่มืดคนอ่คนเดียวไล่ยได้หลายนรับ แบบนี้คือให้เปรเบแน่นะให้เปียบเียบดูยสามยึดามน้อยพ่อมันร้อนพ่อมจะน้อยาเราคิดเลยบทัารบอกยูลเดี๋ยวแบเดี๋ยวแบบ่หนึ่งั้หลใส่บวมผู้เดียวสามอันค้ก่อเลยเตินให้หลายอันเินให้แบบใส่ใส่คุ่มสใส่อันนี้ยังไม่ได้แช่น วุ่ยเอามาของมือวอิอ่งเพราะว่าใส่พวงนี้มันมันได้น้อยแต่อยู่นี่มันได้หลายเอจเอจอดอ,อ,อันนี้หูเาหนนะบาหน่อยนะจะกล้้อยไห้ข้าแม่ได้นเนี่ย

มันบุกไไดแล้วจบวินัก่งเที่ยวจาม้ากในเมืองเนาะม้าไดงน้อหลวงแม่ม้าบางแ่เดี๋ยวมันนี่มากตายได้เดียวเนี่ยางล้วนประมาณนี้าสนใจนะเนี่ทางเนือออที่รถไฟมาแป๊บเดียวแยมรวดสบายจริเริ่มชิลแล้วมันจะหนาวไปเดียวม่เดี๋ยวที่แพนมีแผนลง้ลอด้วยที่แบกเป้ขึ้นรถไฟลงทสถานีใน เส้นทางของทางรถไฟสายเหนือสำหรับผู้ใด anyway, yeah. yeah. oh ินเกี่ยมซีเดินทางขึ้นเหนือไตลขึ้นขึ้นเหนือเนาะขึ้นเหนือเหนือขึ้นเหนือยังบุทันลึงในการเข้าไปซืรอปีก็สามารถเบิ่งทางทีมเขาได้เนาะเดี๋ยวเขาเพราะว่ามันเปลี่ยนแผนเนาะยัแผ่นระดับวางแผนว่าเทียบกันไหนที่ไปได้แบบไหนที่โตหาทีมงานเวลาแข่งแข่งไอ้น่องมุ่งคู่กันเดินทางคนไปเที่ยว นับแต่ซื้อปีไม่ขึ้นรถไฟไปในไม้ในแมนผมจะสะดวกสบายนีนู่นล่ดงท่องเที่ยวสถานีเป็นแบบไล้แข่งทั้งนามีบานคนข้าวทั้งแต่ใช้เวลาดดวนเราตัวนั้นใช้เวลาเดต้องเล่นเยมดีนะตัวดีได่วไปเขากผมมีรถผมมีร้านอย่างนั้นมันงายถ้ากูได้อยู่ใสถานีไหว่าเอชซีโต้เนาะแบบสามาติดตออมเม้นแรกเนาะอยากให้โต้ไปท้ายตัวไหหรือว่าอยากแนะน้ำสถานที่ต้องเที่ยวตัวไห ข้าสุดเลยสามารถนะครแนะนำเข้ามาได้ตทีจัดให้ตรงไปหในเกียมนั่นนั่นดีึงเดินหางไมนรับคุณทั้งบมีรถดิอ่าต้องไปเซรจ็กหรือเซาร์ง่ายหรือว่าล็อสา้อหรือ้างไปประมาณนี้นะก็ับากสถานีสถานีมันจะบางสถานีมันก็ทางไกลตรงเมืองยังวะมันมีรถเล่นทเที่ยวอย่ านี้แต uh, ่ไ <Yeah, S 2> <cream. S 3> ้แไ้วไไปดูเล้ไปไกลางเมืองก็จะแถคนครเดี๋ยวล้เบ้งลอบ้งนะไม่วากันเนาะ้อบ้างถงนงเน่แน้าได้ยาถ้าสถานีดูนะคนรวมไปแค่ไ้แ่หนงเไก่เนี่ยขึ้นยูโดรุกได้่นอะเมื่อยไเลียงเนาะมันเป็ะไรฝังข้างเน เข็มท่ารง่น่ทสุดจะยืท่าเข็มท่าเลโคกคกเลยอดยอดยอดัยัดเลยงยยูนแยมเน้อโอ้ยแ่บแบต้องนนี้เนาะอะภยเขามาเบิ้งตอนนี้กะกลับเบิ้อนไหนลหลังได้นองมาอยู่บอลไหนกนะครับีบอลหลนะฝ่ายซีฟายร้องอาหารหลายแบบเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้ทั้งน ปนลุงเวียนดีนะแลวเรากมีบอลไหนอีกแล้วตลาดนะเนาะเรอกกระเบหนั่งรถลุรับงานกอดรับงา้กอดบนวงทุเนาะเราเอาคนในในเมืองตัวนี้เดือยตัวเมยเนาะฮะท้าเที่ยวฮักอีกลูกเสอกันได้ไหมันคุณว่ากันดต้งเถกมาเจอกันตั้งซาดตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้เราต้องอยู่ต่เนาไปก่นอ่าวันนี้ฮั่ เก่มูืออใไรน้างไอ้ที่ต้งดูตรงนี้ค่ะอย่าไวลืมอาหารพักขมาทำคอมเมนต์ได้ทต้งถาทั้แถ่ม่้ว่าก็อย่างุมมันใจแต่ว่าลืมเตล์ลืมลืลืมลืมลืมลแล้วลืมลืม่ืมลืมลืมลืมนืนลืมลืมอืมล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 ืม่กัลืวลามีืการมลืมลืยลดเลยมีืมลืมลหมลืมนีมแืมลืมลืมลืลืมลืมลืมนี้นมาอ ก้อยป่าลาบป่าก้อยป่าแกงป่าพัดป่านะครับอยามาลองซมนบุกกันมาได้ตุตกับว่าเสบได้หรอเสบได้พแจบเดี๋ยโอเคยอดจเลยอกเว่าินได้โบถึงว่าโบ่เสพเดี๋ว่าแสบแซ่เว่าแต่ก็แล้วที่ป่าป่ามันครับคนก็ว่าผมมาเข็มผมบอกว่าแต่ว่าตุตสําหรับตุกตุมดนินอยอมดเนาะเมือนเมือ่งอกินขึ้นกับผุมาท่าร้ที่พ่อนะ นาะโอเคเนาะแต่ว่าคืนนี้ไว้นี้เกคลิปหนักแล้วัเนาะเดี๋ยวดแชร์ตาของักันดยสรไปแล้ว